คำถามนี้นะคะน่าจะตรงใจหลายๆคนเลยค่ะแล้วก็ตรงใจซู่ชิงด้วยเพราะว่าอยากรู้มานานแล้วค่ะอาจารย์อดัมคุณผู้ชมถามอย่างนี้ค่ะรบกวนนิดนึงค่ะว่าถ้าหากว่าชื่อมีคำว่าพรอยู่ในชื่อ
อืม
จะสามารถที่จะเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้อย่างไร P O R N พรได้หรือเปล่าเพราะเราก็รู้กันว่าความหมายมันเนี่ยสุ่มเสี่ยงพอสมควรหากคุณผู้ชมชื่อว่าพรรวินค่ะจะต้องถอดออกมาเป็นภาษาอังกฤษยังไงดีคะ
ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ระบบอะไรนะครับเพราะว่าในการเขียนชื่อของคนไทยนะครับจะมีระบบถอดเสียงแล้วก็ระบบถอดอักษรนะครับถ้า
ค่ะ
ถ้าถอดอักษรออกมาเราก็จะเขียนแบบว่า Thailand ก็จะเป็น ที เอช นะฮะทั้งทั้งที่ในภาษาอังกฤษแท้ๆ
อืม
ที เอช ก็คือ the นะฮะที่เราฝึกมาหลายรอบในรายการนี้นะฮะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นถอดอักษรอย่างนี้ก็คือมันบ่งบอกว่าเป็นทอทหารก็คือที
อืม
เอช นะฮะ กลับมาที่ P O R N เนื่องจากว่าคำนี้แปลว่าหนังโป๊นะครับมันมันก็มี
อืม อ่าปลุกใจเสือป่า
<laughs> มันก็มีหลายคนที่ลังเลที่จะใช้ P O R N ซึ่งเข้าใจนะครับเห็นใจด้วยนะครับแต่ว่าสำหรับอาดัมแล้วก็ถ้าคุณเขียนชื่อเต็มๆนะครับว่า
<laughs> ค่ะ
ชื่อเต็มๆอะไรนะ
อ่าพรรวินค่ะ
พรลวินไม่น่าจะมีคนคิดอะไรมากนะครับถ้ามี
อ่า
พรแล้วก็ลวินด้วยนะครับแต่ว่าถ้าคุณอยากหลีกเลี่ยงเรื่องของ
อืม
หนังโป๊ตรงนี้นะฮะ <laughs> ก็ เขียนเป็น P A W N เพราะไม่ว่าจะเป็นชาวอังกฤษหรือว่าชาวอเมริกันออสเตรเลียใครก็ตามนะครับเห็นคำนี้อ่านว่า
อ๋อ
pawn
ค่ะ
pawn นะฮะ
แล้วก็จะไม่มีตัว R อยู่ในนั้นด้วยคือถ้าเป็นคนอเมริกันอ่านก็จะไม่ได้อ่านว่า
ใช่ครับ
Porn Rawin
ใช่ซึ่งอันนี้คือระบบถอดเสียงนะฮะก็คือเราเขียนตามที่มันออกเสียงไม่ใช่เขียนตามที่มันสะกดในไทยนะฮะดังนั้นมันก็มีสองระบบนะครับซึ่งสมมติอ่ะเหมือนชื่อซู่ชิงนะฮะถามหน่อยฮะสะกดยังไงเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ อืม ค่ะ จิตสุภาใช่ไหมคะ
อ๋อจิตสุภาแล้วก็ฉินนะฮะจิตสุภาฉินนะฮะซู่ชิง
อ่า ค่ะ สะกดด้วย J I T S U แล้วก็ P A ค่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นระบบแบบที่ใช้ในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
เช่นจุฬาลงกรณ์นะฮะเป็นเป็นมหาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับก็เป็น
อืม
C H U L A ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ฝรั่งมาเจอแล้วก็จะอ่านว่า Chula นะฮะเพราะว่า
ชู
C H ก็คือคล้ายชอช้างนะครับแต่ว่าจอจานก็จะเอ่อ มันไม่เหมือนเอ่อ J ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าฟังอดัมพูดนะครับ J นะฮะ J หรืออดัมพูดคำว่าจอจานสระอะฮะ
อืม
จะนะฮะถ้าเป็นสำเนียงฝรั่งมาพูดจะนะครับก็จะเป็น j นะฮะโอ
จะ
้
จะมีแบบว่าเป็นแบบว่ากล้องเออเสียงกล้องในลำคอค่ะ
j เสียงก้องนะครับใช่ครับ เพราะว่าตามหลักภาษาศาสตร์นะครับ C H เพิ่มเสียงก้องก็คือ
อืม
J นะฮะ
ค่ะ
ชะชะเพิ่มก้องนะฮะเสียงก้อง J J J นะฮะ
จ้ะอืม
ในขณะที่จอจานก็คือชอช้างลมไม่พ่นนะฮะ
ค่ะ
ฟังดูฟังดูอะไรนะลมไม่ไม่พ่นนะฮะแปลว่า
ลมไม่มีอ่า
ลมไม่พ่นออกมาจากปากนะครับ
จอ
เช่นถ้าเป็นคำว่า เช่นนะฮะ
โอเค
ลมไม่พ่นเจนนะฮะก็คือจอจานนะฮะ
เจน ค่ะ
ดังนั้นเอ่อ
เช่นเช่น
ch เป็นชอช้างหรือว่าเป็นจอจานก็ไม่ได้เป็นทั้งคู่นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นถ้าเป็น ch นะฮะคือชอช้างมันจะ หนักแน่นขึ้นนะฮะแต่สุดท้ายชอช้างกับ
อืม ค่ะ
ch ฟังดูใกล้เคียงกว่า จอจานกับชอช้างหรือว่า
อืม
ch นะฮะแล้วก็จอจานกับ j ฟังดูใกล้เคียงกันนะครับ ดังนั้น
อืม
มันอยู่ที่เจ้าของชื่อนะครับว่า
ค่ะ
คุณอยากจะเขียนยังไงครับ คุณก็มีสิทธิ์นะฮะ you have the right to spell your name however you'd like นะฮะคุณมีสิทธิ์ที่จะเขียนชื่อยังไงก็ได้นะครับ
ค่ะ อืม
คุณจะไปเปลี่ยนที่
ค่ะ
สถานที่ราชการได้นะครับมันจะมันจะเปืลี่ยนได้นะครับ
อ มคือแล้วแต่ว่าจะเลือกว่าจะถอดอักษรหรือว่าจะถอดเสียงใช่ไหมคะ แต่ว่าในชื่อของอย่างคนที่มีชื่อว่าพรเนี่ยเป็นปัญหาที่แบบอยู่ด้วยกันมาโดยตลอดเลย เพราะว่าพรมันมีความหมายไปในทางที่ไม่ดี แต่ว่าอาจารย์ดำบอกว่าถ้าเป็นชาวต่างชาติได้ยินครั้งแรก ก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ก็เห็นว่าเป็นชื่อนะครับ อาจจะไม่คิดอะไรนะครับ
อืม
แต่ว่าอย่างที่บอกถ้าจะหลีกเลี่ยงก็เขียนเป็น P A W N หรือว่า
ค่ะพิมพ์
P O N ก็ได้ P O N พร
อ๋อ P A W N ก็มีความหมายในภาษาอังกฤษ แต่ความหมายไม่ได้เป็นไปทางด้านลบเหมือนกับ P O R N
ก็อ่ามันก็ก็คือจำนำจำนำนะฮะ มันก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้บวก
ค่ะ
ไม่ได้ลบนะฮะ
เออ
มันก็คือชื่อเฉยๆนะครับ
ขึ้นอยู่กับ choice ของทางเลือกของแต่ละคนแล้วกันนะคะคุณผู้ชมคะยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ
ใช่
เพราะว่ายังมีชื่ออีกมากมายนะคะ ที่จะถอดเป็นภาษาอังกฤษอย่างไรไปพักกันก่อนสักครู่เดี๋ยวกลับมาต่อกันช่วงหน้าค่ะ ต่อจากช่วงที่แล้วนะคะ เราคุยกันว่าจะถอดชื่อไทยเป็นภาษาอังกฤษอย่างไรนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำว่าพรที่อยู่ในชื่อของหลาย ๆ คนนะคะ เราก็ตอบไปแล้วว่ามันมีวิธีที่จะถอดได้หลายแบบแล้วแต่แต่ละคนเลย
ใช่ครับเราก็มีสิทธิ์ที่จะสะกดชื่อยังไงก็ได้นะครับ P O N อย่างเดียวก็พอนะครับ
อืม
หรือ P A W N ก็โอเคนะฮะหรือ
ก็ได้
P O R N ถ้าไม่แคร์นะครับก็ใช้ไปนะครับก็ไม่ต้องคิดมากถ้าฝรั่งมาล้อเลียนนะฮะก็คือช่างมันนะฮะไม่เป็นไรฮะ
ถ้าชอบก็ใช้ไป ค่ะ ก็ด่าไปว่า grow up
grow up ฮะจงเป็นผู้ใหญ่ฮะ <laughs> ก็คือจงทำตัวเหมือนคุณเป็นผู้ใหญ่นั่นแหละฮะ grow up
ค่ะ อืม
ทีนี้เรามาพูดถึงระบบการถอดอักษรกับระบบการถอดเสียงนะครับ
ค่ะ
พูดถึงชื่อสนามบินสุวรรณภูมิก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเขียนออกมาเป็นระบบไทยก็คือ
โอเค
สุวรรณภูมินะฮะ
ซึ่งชาวต่างชาติที่มาประเทศไทยครั้งแรกก็อ่านจะอ่านแบบนี้เลยใช่ไหมคะ พอเห็นชื่อของ
ใช่เพราะว่า วอแหวนนะครับเราใช้ V นะครับ
ค่ะ
สุขุมวิทนะฮะ
สุขุมวิท
วิภาวดีรังสิตอะไรเงี้ยฝรั่งก็จะอ่านอย่างนี้ เพราะว่าตัว V ก็คือ
ค่ะ
V แต่ว่าวอแหวนก็มีที่มาที่ไปจากจากสันสกฤตนะฮะ
อืม แล้วถ้ากลับมาที่ชื่อสนามบินค่ะอาจารย์อดัมเมื่อกี้เป็นการถอดแบบอักษร แล้วถ้าหากว่าถอดเสียงเนี่ยมันจะกลายเป็นสะกดยังไงคะ
ก็ถ้าเป็นอดัมนะก็เป็น S U W A N A สุวรรณประมาณนี้นะฮะ
อือฮึ
แล้วก็
ค่ะ
Poom P O O M ต้องเข้าใจว่าระบบไทยก็คือถ้ามี P H นะฮะก็คือพอพานนะครับ แล้ว H ก็มีไว้เพื่อที่จะบ่งบอกว่าลมพ่นนะฮะพะ
ค่ะ อืม
พะแล้วก็ถ้าเป็น P เดียวๆอย่างนี้ ลบ H ออกไปนะครับ ก็เหลือพะแล้วก็แปลว่าลมไม่พ่นเป็นปะปอปลานั่นเองนะ
อ๋อ
แต่ว่า อันนี้ไม่ใช่ระบบอังกฤษนะฮะ อันนี้คือระบบไทยที่มันก็มีความเชื่อมโยงกับภาษาศาสตร์ ซึ่งมันมีมีเหตุมีผลแน่นอนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าชาวต่างชาติ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไม่รู้จักนะฮะไม่ไม่ได้ศึกษาภาษาศาสตร์มา
อืม
แล้วก็เลยอาจจะอ่านไม่ถูกต้องนะครับ
ตามความเคยชินของตัวเองค่ะ
ใช่ ดังนั้นถ้าเป็นชื่อปอปลาแบบว่าสมมติชื่อปลานั่นแหละครับ เราจะเขียนเป็นเป็นภาษาอังกฤษก็
ค่ะ
ต้องทำใจนะครับว่าเราเขียนปอปลาเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้
จะเป็น P L A ฝรั่งก็ pla
Pla
pla เป็น pla
Hey Pla
นะฮะ แล้วก็ B L A ก็ blah นะ ฮะ
Hey blah
blah blah or pla ฮะ
เลือกเอาว่าจะเอาอย่างไหน
เลือกเอานะฮะคุณจะเขียนยังไงก็แล้วแต่คุณนะฮะ
ค่ะ
หรือถ้าเป็น T H ที่บอกนะครับ ประเทศไทยนะครับ แล้วก็ถ้าเราเปรียบเทียบกับไต้หวันนะฮะ ก็เขาเขียน T A
อื ม
I W A N
A N
ออกเสียง Taiwan แล้วก็
ค่ะ
Thailand ก็ออกเสียง Thailand แต่ว่าถ้าเป็นฝรั่งมาเจอ T H A I ครั้งแรกอาจจะแบบอ่ะ
อืม
Thailand
ไทยแลนด์
เดี๋ยวเดี๋ยวประเทศต้นขา Thailand
แต่ก็น่าจะ เขาก็น่าจะเป็นที่รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์ดำคือตอนนี้คงไม่มีอืม
ใช่ที่รู้กันแล้วนะครับ แต่ว่า พูดถึงระบบ สอง ระบบนั่นแหละนะครับหรือถ้าเป็นคอควายก็เขียนเป็น
ค่ะ
K H ให้เราเข้าใจว่า K H มีเสียงลมพ่นนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า K H ในภาษาอังกฤษไม่มีนะครับถ้าเราดูนะครับ
อืม
จริงๆแล้ว K ต้นคำก็ต้องเป็น
ค่ะ
k นะฮะ k เช่นจิงโจ้ก็คือ
ค่ะ
kangaroo
อา
ไม่ใช่เกงกะลูนะฮะ kangaroo
อ่ะสมมติถ้าอย่างนั้นถ้ามีชื่อคำว่ากรถ้ามีคำว่ากรอยู่ในชื่อธนากรอ่าอะไรอย่างเงี้ย
กรหรือว่าใช่กรก็ถ้าเป็น K O R N ฝรั่งก็จะออกเสียงเหมือนคำว่าข้าวโพดนะฮะเป็น corn นะฮะ
corn อืม
corn นะฮะ corn ดังนั้น it's up to you แล้วแต่คุณนะครับว่าคุณจะสะกดชื่อยังไงนะครับ จะใช้อักษรอังกฤษให้มันออกเสียงใกล้เคียงกับชื่อ เพื่อที่ฝรั่งจะ
อืม
อ่านใกล้เคียง หรือจะใช้ระบบไทยซึ่งมีเหตุมีผลเหมือนกัน
ค่ะ
ก็ได้เช่นกัน
เหมือนสุวรรณภูมิเนี่ยจริงๆแล้วถ้าใช้เป็นแบบที่ถอดอักษรมาก็ดูเท่กว่าแบบที่ถอดเสียงมานิดนึงนะคะดูแบบรู้สลับซับซ้อน
ก็นั่นแหละมีมีที่มาที่ไปมีเรื่องราวอะไรสักอย่างอะ
ค่ะ อืม
บะฮูมีนะฮะมันต้องมีอะไรสักอย่างนะฮะก็มันมากกว่าแค่ภูมินะครับ
บาฮูมี ค่ะ อย่างที่อาจารย์ดำบอกนะคะว่าชื่อของคุณค่ะก็เป็นทางเลือกของคุณนะคะว่าจะเลือกวิธีการถอดเสียงแบบไหนนะคะบางชื่อก็ต้องทำใจค่ะว่าไม่สามารถที่จะถอดมาได้เป๊ะๆแน่ๆอันนี้ขึ้นอยู่กับความพอใจของแต่ละคนเลยค่ะ
ง่ายๆนะครับ เราใช้คำว่า open and closed นะฮะ closed เติม ed นะครับ แล้วก็ตัว z นะฮะไม่ใช่ z นะครับ แต่ออกเป็น z ตัว s กลายเป็น
อืม
z closed นะฮะ closed What time are you open ซึ่งสังเกตนะครับ ใช้ควบคู่กับ verb to be แสดงว่า open ในตรงนี้นะครับ ก็เป็น
ค่ะ
adjective
อืม
มากกว่านั้นเป็นกริยาได้ด้วยนะครับ เช่น ถ้าเราใช้ verb to do แทน verb to be นะครับ เป็น what time do you open
อือฮึ
ก็เป็น O P.